อ้าวทำไมอย่างนั้นอ่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่จริงๆก็ มาไลฟ์สดบรรยากาศหน้างานแล้วนะคะนี่เธอดูฉันต้องแบกเป็นตากล้องอ่ะอ่ะ อ่ะเธอดู ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว อ่ะฉันมาแล้ว ดูสภาพฉันนี่ต้องแบกเป็นตากล้องอย่างเงี้ยเธอดู ฉันต้องมือก็ไกวก็หลับก็แกว่ง แอนนานี่อันนี้ให้ดูส่วนหนึ่งของกระเป๋าแอมแมนด้าก่อนละกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีค่ะพี่นก อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมเป็นกระเป๋าของน้องอแมนด้า นี่ ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ส่วนหนึ่งกระดาษของกระเป๋าของน้องอแมนด้า อันนี้น่าจะเป็นชุดประจำชาติใช่ไหมคะอันนี้กล่องกล่องใหญ่นี้จะเป็นชุดประจำชาติปากัดของเรานะคะทางทีมงานก็จะต้องแบกแบกดูแลเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์พี่นาก่อนได้ไหม พี่นาสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่นา
ก็ สนุกดี
สนุกดีนะคะน้องน้องเตรียมตัวไปยังไงบ้างวันนี้ต้องแบบไหว้ไหว้ออกจากก่อนออกจากบ้านไหม
เอ่อ
ต้องมูออกก่อนออกจากบ้านไหมพี่นะยังไง
นิดนึงเพราะเขาช่วยดูแลอยู่
ค่ะ
แต่คิดว่าน้องเตรียมตัวมาค่อนข้างพร้อม
โอ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอ่ะขออนุญาตจับไมค์ด้วยพี่นะ อ่าจับไมค์ด้วย
น้องเตรียมตัวมาค่อนข้างพร้อม
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้น
ค่ะ
อีกไม่กี่นาทีน้องก็จะมาปรากฏตัวที่นี่แล้วนะ
ตื่นเต้นมากๆจริงๆที่ตื่นเต้นมากพี่นะตื่นเต้นขนาดต้องใส่ชุดแบบว่าใส่สะพายอ่ะ
คิดดูว่าคง สวยสู้สวยไม่แพ้กัน
อ่าอเมนด้าเขาไลฟ์สดบอกว่าเดี๋ยวต้องมาฟังกับพี่จี้หนึ่งก่อน
แน่นอน
<laughs> ขอบคุณครับพี่นา ป้านี่คุณผู้ชมนี่สัมภาษณ์พี่นาแล้วนะนี่เดี๋ยวรอเจอพี่ปุ้ย เดี๋ยวเราต้องรอเจอพี่ปุ้ยต่อนะ ฉันเนี่ยนะคือต้องดูทั้งถามทั้งแบกทั้งอะไรเลยอ่ะสวัสดีค่ะ นี่นะเดี๋ยวน้องเขาจะลงตรงนี้นะเนี่ย นี่คือรถเดี๋ยวรถน้องเลมูซีนน้องจะมาลงตรงนี้อี นี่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 แล้วก็น้องก็จะจอดตรงนี้แล้วก็เจอพวกเราต้อนรับนี่นี่นะคะบรรยากาศ บรรยากาศนะคะนี่คุณผู้ชม ก็มี มีแบบพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่อยู่ที่ ฟลอริดามาต้อนรับสวัสดีค่ะพี่นกสวัสดีค่ะพี่นกยังไงบ้างเนี่ยเพิ่งเจอพี่นกเข็มแรกเลยใช่ไหม
พี่น้องเห็น พี่น้องคือเล่น ที่หนึ่งตั้งแต่เมื่อประมาณสิบวันที่แล้ว
แล้วก็เหลืออีกอีก
แล้วจะจบที่สองวันที่สิบเจ็ดนะคะ
เอาก่อนก่อนพอไอ้นั่นพอดีประกวดเสร็จพอดี
พอดีเลย
ฉันรู้ไงว่าเอ๊ะทำไมพี่นกมาแต่วันนี้เองรู้สาเหตุเพราะว่ามามาล่วงหน้า
โอ
พี่นกกลับวันไหนคะ
้ พี่นกเคยอยู่ที่ประมาณสามสี่ห้าเดือนประมาณนี้อยู่ที่
อ๋อเหรอ
แล้วที่กลับมาไหนพี่จี้
ที่น่าจะกลับประมาณช่วงช่วง ช่วงช่วงมิถุนา ใช่จีจี้ก็คิดเหมือนพี่นกเลยว่าจีจี้ก็กล่าวว่า
จะบอกว่า แล้วที่ที่เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ที่ที่พักที่ไหนเอ่ยตอนนี้
พักอยู่แถวเนี้ยไม่ไกลเป็นโฮมสเตย์
ทางป้านางนะคะถ้าเกิดว่ามีบ้านแถวนี้หรือมีโรงแรมไหนพักอยากให้พาจิจี้ไปพักด้วยนะคะได้บอกว่า
ไม่เป็นไรขอบคุณมากขอบคุณพี่นกคือ
อยากให้แบบว่าอยู่ด้วยกันไง
ใช่ขอบคุณพี่นกคือจีจี้ก็คิดเหมือนพี่นกนะว่าจีจี้กลับว่าจะภารกิจเสร็จที่เนี้ย ประกวดเสร็จก่อนแล้วอยากจะไปฉีด
อ๋อเหรอจีจี้ถ้าจีจี้นะ
ใช่
จีจี้ก็ได้แค่เข็มเดียวนะ
ไม่เป็นไรอยู่ก็คือครบสามอาทิตย์ก็เดี๋ยวก็นับพอดีที่กลับประมาณเกือบน่าจะ เกือบเกือบกลางเดือนอ่ะพอดีกลางเดือนหน้านะ
คุยได้ทุกเรื่องคุยได้ทุกเรื่อง
ต่อไม่ต่อเดินทางเครื่องบินแบบว่านอนที่นาริตะกี่ชั่วโมงนะ
พี่น้องนอนพี่น้องนอนพี่น้องนอนที่นาริตะประมาณเอ่อสิบชั่วโมง
หกเจ็ดเจ็ด สิบชั่วโมงแล้วมานอนที่มานอนที่อเมริกาอีก
แล้วก็ดารัส ดารัสอีกประมาณ
ดาลัสอีก
สิบแปดชั่วโมง
สิบแปดชั่วโมงพี่นก
ใช่ค่ะ
เส้นทางพี่นกแบบว่ายาวไกลมากนี่คือบินรอบโลกสองรอบนะ
โหดมาก แต่บางทีเราเราต้องการเราต้องการประหยัดการเดินทางด้วยบางจริงๆแล้วทุกอย่างมันฉุกละหุกหมดเลยเราต้องรีบคือเรา
ใช่ ค่าเท่าไหร่ของของพี่นกจองมาเท่าไหร่
เออสามหมื่นประมาณสามหมื่นสอง
ทำไมแพงอ่ะพี่นกจองมาแพง
นั่นน่ะสิพี่ต้องจองกระทันหัน
อ๋อ
กระทันหันหมดเลย
ปีที่จองก็ไม่เกินสองอาทิตย์นะปีที่จองเท่าไหร่หรือป่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
เป็นเงินไทย ไม่ถึงสองหมื่นหกอ่ะ
ก็ถูกมากเพราะเธอบินเป็นสายการบินอะไร
เหมือนพี่นกเลยจะเป็น airline แล้วก็ American Airlines มาต่อดัลลัสเหมือนกัน
จะเป็นอะไร จะเป็นอะไรเหมือนกันเลยเพราะ
เหมือนกันเลย
พี่นกกระทันหันมากเลยไงตอนนี้ไง
เหมือนกันเลย
ฝากให้พี่จี้ฝากให้ไปของพี่จี้เชียร์ด้วยนะคะ
เรื่องฟัง ขอบคุณมากค่ะ
แล้วขอบคุณมากที่ก็คืนนี้เป็นดราม่าอย่างที่ตกเลย ไม่ต้องห่วงค่ะคุณแม่ยังยังอยู่ไทยอยู่เลย
ทุกอย่าง ถูกต้องค่ะ นี่นะคะบรรดาก็จะมีเพจต่างๆมาก็ไลฟ์สดรอต้อนรับน้อง อ๋อสนุกสนานมากตอนนี้คึกคืนมากแล้วนะคะตอนนี้บรรยากาศข้างหน้า บรรยากาศข้างหน้าคึกคืนคึกคักมาก โอ้ย สวัสดีค่ะ นี่สุคิดดูสิตากล้องก็ต้องทำเดินก็ต้อง present ต่างๆฉันครบทุกอย่างแล้วนะทำเพื่อเธอ ฉันทำเพื่อเธอจริงๆ Time after time พี่ซีอ่านเป็น ด่วนค่ะขอโทษทีก็คือ ขอโทษนะคะขอตัวก่อนนะเดี๋ยวจะไปไลฟ์ในในช่องของแอนนานะ สวัสดีค่ะแล้วเดี๋ยวน้องจะมาแล้วแค่นี้นะคะสวัสดีนะครับตามไปดูช่องแอนนานะคะ